ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับก่อนเที่ยงวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายนหกแปดนะครับ พอดีวันนี้มีลมช่วยๆแต่อากาศค่อนข้างร้อนมีแสงแดดนะครับ วันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์พอที่จะทำได้ก็คือตัดแต่งกิ่งมะม่วงครับ ตัดแต่งกิ่งมะม่วง เพื่อให้แสงแดดนะครับกิ่งต่างๆนะครับ หลังจากที่ให้ผลผลิตแล้วต้องต้องต้องตัดนะครับ เพื่อไม่ให้มันคุมคุมในส่วนของคนทุเรียนทุเรียนต้นนี้ผมปลูกหนึ่งปี สองเดือนนะครับ ก็ เจริญเติบโตได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็โดย มีกิ่งมะม่วงมาคุมบ้างอะไรบ้างนะครับ พอผมตัดกิ่งต้นนี้มาก็มา วางไว้ที่โคกนะครับ เพื่อไม่ให้ดินหรือว่าหน้าดินของโคกนี้ชะล้างเวลาฝนลงมานะครับ ก็กำลังพอดีราดฮิวมิกฟูวิกนะครับ ก็กำลังจะแทงแทงปลีออกมานะครับ เพื่อนสมาชิกครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้อง ทำให้แสงแดดนะครับ มันสาดส่องถึงนะครับ ในส่วนนี้ ให้สาดส่องถึงใบด้วย เพื่อทำการสังเคราะห์แสง แล้วก็ให้สาดส่องในเรื่องของโคนด้วยนะครับ เพื่อให้ แสงแดดนั้นส่องถึงดินนะครับ เพื่อไม่ให้มันชื้นมากเกินไปนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรา นั่นคือเป็นวิธีการหนึ่งสำหรับกิ่งมะม่วงนะครับ พอให้ผลผลิตอันนี้เป็นเขียวเสวยนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งในบริเวณที่มันมันโน้ม แล้วก็บัง ทิศทางลมทิศทางแสงแดดของทุเรียนนะครับ ส่วนต้นข้างบนนั้นนะครับ ที่กิ่งข้างบนก็ให้มันสูงขึ้นไป แล้วก็อาจจะมีตัดแต่งกิ่งถ้ามีเวลา แล้วก็ฉีดด้วยยาเชื้อรา แล้วก็ ผสมอะบาเมกตินนะครับ ฉีดคู่กันนะครับ เพื่อให้ รักษา ในเรื่องของหนอนเพลี้ยแมลงนะครับ แล้วก็เชื้อราอยู่ตามต้นมะม่วงนะครับ ถ้าใบมะม่วงมันแก่นะครับเผลอๆมันก็จะลงมาตรงนี้นะครับ มันจะลงมาตรงที่ ยอดของ ทุเรียนนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนี่นี่ครับ พวกเพลี้ยมันจะลงนะครับ พอตัว ทุเรียนมันแตกใบอ่อนนะครับ มันก็จะลงมากินพืชที่มีใบอ่อน เพราะว่าทุเรียน ไอ้ที่เป็นมะม่วงนะครับนั้นใบแก่หมด มันกินไม่ได้นะครับ พวกเพลี้ยพวกหนอนแมลงนะครับ มันก็จะลงมาที่ต้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องฉีดนะครับ ฉีดล้างต้นก็เรียกว่าฉีดล้างต้นนะครับ ของมะม่วงนะครับ ส่วนทุเรียนก็ฉีดตามปกติของเราที่เคย ทำนะครับ เพียงแต่ว่า ในส่วนของทิศทางลมนะครับ อย่าให้บังแสงแดดนะครับ เพราะว่าทุเรียนต้องการแสงแดดมาก เพราะบางครั้ง ท้องฟ้ามันก็จะมืดครึ้มทั้งวันนะครับ บางทีก็ฝนตกวันนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วนะครับ ครึ้มมานะครับ บางวันก็มีแสงแดด บางวันก็ไม่มีแสงแดดนะครับ นั่นคือส่วนที่จะแนะนำให้กับเพื่อนสมาชิกครับ ส่วนทุเรียน ส่วน ตัวนี้เป็นพอนหนึ่งนะครับผมซื้อมาประมาณสักสามเดือนลงไปสองสามเดือนแล้วนะครับพอนหนึ่งผมซื้อมาต้นละ แปดสิบบาทนะครับก็แทงหลายหลายหลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ในส่วนนี้อีกต้นหนึ่งนะครับผมจะแซมพอแซมแล้วผมจะตัดต้นขนุนแล้วก็ต้นกล้วยนะครับก็จะให้มันขึ้นเพื่อให้บังแสงแดดในช่วงมีนาเมษานะครับอันนี้เป็น ขนุนพันธุ์อะไรไม่แน่ใจนะครับผมฉีดแคลเซียมโบรอนใส่นะครับนี่ลูกโตพอสมควรนะครับมีอยู่ห้าลูกนะครับ ก็พอดี ในส่วนของต้นมันนี้นะครับมันเน่านะครับพอปลายมันตายผมก็เลยตัดนะครับ ก็เหลือแต่กิ่งข้างๆนะครับประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของพวกอาหารพวกปุ๋ยพวกอะไรจะไม่มีนะครับผมจะไม่ใส่พวกนี้นะครับ นั่นคือฝากในเรื่องของทิศทางแสงแดดนะครับผมก็พยายามที่จะไม่ให้มันคุมนะครับพืชอื่นๆจะไม่ให้คุม นะครับก็ในช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งว่าควรใส่แล้วก็ฉีดแบบไหนอย่างไรสำหรับในการดูแลทุเรียนในฤดูฝนครับ